Morning Kiss ค่ะ
Morning Kiss ครับ baby
นี่นายเป็นใครเนี่ย เข้ามาอยู่ห้องฉันได้ไงอะ
เอ้า baby ผมก็เป็นคนที่คุณพากลับห้องเมื่อคืนไงครับ ไม่เห็นต้องโวยวายขนาดนี้เลย
จะบ้าหรือไง ฉันแต่งงานมีสามีแล้ว ฉันจะทำแบบนั้นได้ไงอะ
เรื่องนั้นผมรู้ครับ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เราก็แค่เล่นกันสนุกสนุกอะ
สนุกมากเลยรีบออกไปจากห้องของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไป
คนสวยครับ ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ คนที่หล่อขนาดเนี้ย เป็นของคุณนะ
ออกไปเลยออกไป
เบบีชอบความรุนแรงก็ไม่บอก
ที่รักผมกลับมาแล้ว
สามีของฉันกลับมาแล้วอะ รีบไปซ่อนเลย บอยใจเย็นนะเมย์อธิบายได้นะบอย
อธิบายอะไรอีกอะเมย ก็หลักฐานเห็นอยู่คาตาขนาดนี้ มึงมานี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยใจใจเย็นก่อนพี่อุ้ย
มึงไสหัวออกไปเลย คุณทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเมย คุณทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจของผม ผมผิดหวังในตัวคุณมาก คุณไปนอนกับคนอื่นแบบนี้มาตั้งนานแค่ไหนแล้วฮะ
ไม่ใช่นะบอยคือ
เมย ผมต้องการหย่ากับคุณ
บอย มะเหมี่ยว เมื่อคืนแกจำได้ไหมอะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยอะ
นี่แกจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ก็ไม่แปลกหรอก ก็แกเล่นดื่มเยอะซะขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวฉันเล่าให้แกฟังเอง เมื่อคืนน่ะมีหนุ่มหล่อหน้าตาดีมาเตาะแก แล้วแกก็เล่นกับเขาด้วยนะ ถึงแม้ว่าแกจะยังไม่รู้จักเขาดีอ่ะ แต่แกสองคนเข้ากันได้ดีมาก แล้วแกก็ดันไปบอกเขาอีกว่าสามีแกไม่อยู่บ้าน อยากจะพาเขาไปเล่นอะไรสนุกสนุกต่อที่บ้านอ่ะ ฉันห้ามฉันเตือนยังไงแกก็ไม่ฟังเลย ยืนยันว่ายังไงก็จะพาไอ้หนุ่มหน้าหล่อคนนั้นนะกลับบ้านให้ได้
จริงเหรอเนี่ย ฮัลโหลบอย ฉันจะหย่ากับคุณนะคะ ทรัพย์สินทุกอย่าง ฉันก็จะยกให้คุณหมดเลย เป็นกระเป๋าตังค์ของผู้ชายที่เรานอนด้วยเมื่อคืนเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะ ฉันคือผู้หญิงที่คุณนอนด้วยเมื่อคืนนะคะ คุณทำกระเป๋าตังค์ตกไว้อะ กลับมาเอาด้วยนะคะ
ว่ายังไงครับคนสวย ที่เรียกผมกลับมาเนี่ย ให้ผมกลับมาเอากระเป๋าสตางค์หรือว่าคนสวยติดใจผมกันแน่
ของของนายเอาคืนไปซะ นายรู้ไหม ว่าเมื่อก่อนอ่ะ ฉันใช้ชีวิตลำบากมากแค่ไหน ฉันต้องเช่าห้อง เล็กเท่ารูหนูอยู่ คอยกินมาม่าประทังชีวิต กินอาหารเหลือจากคนอื่นเพื่อที่จะ ได้ประหยัดตังค์อ่ะ ฉันพยายามสร้างทุกอย่าง ให้ตัวเองมีอนาคตที่ดี แต่ตอนนี้ มันพังทุกอย่างเลยคุณ สามีของฉันจะฟ้องหย่า เพราะฉันนอกใจเขา ไปนอนกับคุณเมื่อคืนนะ มันพังทุกอย่างเลยอะ
ผมมีอะไรจะบอกคุณนะ จริงๆแล้วเมื่อคืนเราสองคนไม่ได้มีอะไรกันหรอก
หมายความว่าไงคะ
คุณฟังผมนะ ผมเป็นแค่นักแสดงรับจ้าง มีคนจ้างผมให้ไปตีสนิทกับคุณ แล้วก็พาคุณกลับบ้าน แล้วพวกเขาก็จัดฉากว่า เรามีอะไรกันนะ
แล้วใครจ้างคุณอ่ะ
คุณคิดว่าใครอ่ะ ใครที่อยู่กับคุณในปาร์ตี้เมื่อคืน เพื่อนสนิทคุณไง แล้วคุณลองคิดดูนะ ว่าใครที่จะได้ทรัพย์สินของคุณทั้งหมด หลังจากที่หย่ากับคุณนะ สามีคุณยังไงล่ะ เพื่อนสนิทกับสามีคุณ เขาแอบเล่นชู้กันนะ เขาวางแผนเพื่อจะฟ้องหย่าคุณ
เรื่องจริงเหรอเนี่ย นี่พวกเขาสองคน วางแผนใส่ร้ายฉัน เพื่อที่จะเอาทุกอย่างของฉันไปเนี่ยนะ ถ้าฉันจะบอกว่า ตอนนี้มันยังไม่สาย ที่จะเอาทุกอย่างกลับมา คุณจะช่วยฉันไหมอะ
สวัสดีครับคุณบอย ยังไงตอนนี้แล้ว แผนการของคุณบอยก็สำเร็จไปด้วยดี ผมแค่จะมาขอส่วนแบ่งเพิ่มนะครับ
นี่มึงพูดบ้าอะไรของมึง
ก็จะมาขอส่วนแบ่งเพิ่มไงครับ
ส่วนแบ่งบ้าอะไรของมึง
โอ๊ยคุณบอย คือถ้าเกิดว่าคุณบอยไม่ให้ผมเนี่ย ผมก็แค่เอาแผนการของคุณบอยไปแชร์ต่อ แค่นั้นเองครับ
ไอ้เว้ยนี่มึงจะหลอกดีกับกูใช่ไหม
บอย ใจเย็นก่อนสิคะ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็คุณมะเหมี่ยวครับ ก็คุณบอยเนี่ยเขาตกลงกับแน็กว่าถ้าเกิดว่าภรรยาของเขายอมหย่ากับเขา เขาจะให้ส่วนแบ่งแน็กเพิ่มอะครับ แต่นี่เขาให้ผมมาแค่แสนเดียวเองอะ
นี่หนึ่งแสนนะ มันก็เยอะมากแล้วนะ
ใช่ กูให้เงินมึงไปแล้วมึงจะเอาอะไรอีกวะฮะ
โอ๊ยโอ๊ยคุณบอยครับ แต่ผมไปรู้ข้อมูลของภรรยาของคุณบอยเพิ่มมา คือผมรู้ว่าเขาเนี่ยมีเงินในกองทุนอีกตั้ง ห้าสิบล้านเลยนะครับ คุณบอยให้ผมมาแค่แสนเดียวเนี่ย มันไม่ขี้เหนียวไปหน่อยเหรอครับ
พูดบ้าอะไรของมึงกูไม่ให้เว้ยมึงจะ
โอ๊ยคุณบอย
บอย
โอ๊ย
บอย ฉันว่านะ คุณให้มันไปเหอะ แค่แสนเดียวเอง ยังไงเราก็จะมีเงินเก็บอีกตั้งห้าสิบล้านเลยนะ ยอมเสียน้อยเพื่อเก็บส่วนมากไว้ไง
ก็ได้ กูให้เงินมึงก็ได้ มึงเอาเงินนี่ไป แล้วมึงก็ใส่หัวไปซะอย่ากลับให้กูเห็นหน้าอีก ไป
รับทราบครับ
ที่รักคะ ฉันดีใจจังเลยอ่ะ เราจะมีเงินเก็บอีกตั้งห้าสิบล้านนะ
ใช่เราจะรวยแล้ว
เอาเงินไปทำอะไรดีคะ
นั่นสิตั้งห้าสิบล้าน
นี่คือคุณเมย ลูกความของผมวันนี้ครับ เขายอมรับการมีชู้ และจะยกบ้านกับเงินห้าล้านให้กับคุณบอยนะครับ
ฮะ นี่มันอะไรเนี่ยฮะทำไมผมได้แค่บ้านแล้วก็เงินสดแค่นิดเดียวเองอะ เมยคุณอย่าคิดว่าผมโง่นะ อย่าคิดว่าผมไม่รู้ว่าคุณมีเรื่องกองทุนห้าสิบล้านอีกอะ คุณทนายครับ ไอ้ตรงนี้ผมสละสิทธิ์ครับผมจะเอาเงินกองทุนห้าสิบล้านเนี่ยให้เป็นชื่อผม
ได้ครับ เดี๋ยวผมขอทวนสัญญาใหม่อีกรอบหนึงนะครับ บ้านและเงินห้าล้านทั้งหมดจะเป็นของคุณเมยนะครับ ส่วนกองทุนรวม ทั้งหมดจะเป็นของคุณบอย ตกลงตามนี้นะครับ
ครับ
เซ็นสัญญาเลยนะครับ นี่ครับลายเซ็นสัญญา
เรียบร้อยครับ
นี่ครับเงินทั้งหมดของกองทุนรวม
เอา เฮ้ย ทำไมมีแค่ร้อยเดียวเองอะแล้วห้าสิบล้านผมอะ
ก็ตามที่คุณบอยได้เซ็นสัญญาไปก่อนหน้านี้ครับ กองทุนรวมมีทั้งหมดมูลค่าหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ย เออ เมย ผมขอโทษนะเรื่องทั้งหมดผมผิดเองอะนะที่รัก ช่วยช่วยให้โอกาสผมเถอะนะ
บอย นี่คุณกล้าดียังไงบอกรักแฟนเก่าต่อหน้าฉันอะนี่คุณยังรักมันอยู่ใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นนะมันเหมียวคือผมอธิบายได้จริงๆนะ
ปล่อย
มะเหมียวเดี๋ยวก่อนมะเหมียว เมยคือ ทั้งหมดนี้ผมขอโทษจริงๆนะคุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะนะ
ไม่ ยังหน้าด้านมาขอโอกาสอีกเหรอคะ ออกไปจากบ้านของฉันได้แล้ว
ไม่อะเมยให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะผมผิดเองอะขอร้องนะ
ออกไป
ไม่อะเมย
คุณทนายคะ บ้านหลังนี้เป็นของฉันน่ะ ฉันไม่อยากให้ผู้ชายคนนี้อยู่ค่ะโทรเรียกตำรวจได้ไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวค่ะ เอาเงินที่คุณอยากได้เนี่ยกลับไปด้วย ขอบใจมากนะที่ช่วยอ่ะ
ขอบใจอะไรกันครับผมต่างหากล่ะที่ต้องขอโทษคุณอ่ะ เพราะผม ถึงทำให้ครอบครัวของคุณต้องแตกแยกแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่างน้อย พอแผนการของเขาทำให้ตัดคนไม่ดีออกจากชีวิตฉันอะ
อืม งั้นคุณอยากได้คนดีๆเข้ามาเพิ่มในชีวิตไหมครับ
คนดีๆไหนเขาจะทำแบบนี้กันคะคุณ
แต่วันนั้นคุณผิดผีผมแล้วนะ เราจูบกันด้วยนะ ผมขอรับผิดชอบคุณได้ไหม
ไปรับผิดชอบชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนเถอะค่ะ อืม
หมายความว่าไงอ่ะ
อะไร เอาทิ้ง
คำนวณอะไรอะไรไม่ได้เลย หากจะถามว่าหัวใจ ของฉันนั้นมันคิดถึงเธอเท่า ไร ไม่รู้ว่าจะกวาลจะพอ
Action Project.
ไม่มีเครื่องมือวัดได้ ให้เช็คว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหน คงทำไม่ได้จริงๆ